ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว พาเปลี่ยนบรรยากาศชมการแข่งขันเปตองสนามหญ้าครับ สนามชั่วคราวสนามปราบเซียนนะ อันนี้เป็นทีม <laughs> ทส9กับทีมไก่เมืองแมนนะ จะดูพี่ไก่หงายมือตีพอมาตีสนามแบบนี้จะเป็นยังไง สนามเข้ายากนะครับเซียนก็ไม่เป็นเซียนหลุดหมดเลย อันนี้เป็นการแข่งขันของทีม อนุสรณ์สถานหนึ่งครับทีมไก่เมืองแมนนะฮะสนามปราบเซียนนะ ตอนนี้ไก่เมืองแมนได้2แต้มแน่ๆละ ดูพี่ไก่เหลือในมือทำแต้มได้เท่าไหร่โอ้3นะ
ลูกพิงพอดีเลย
พิงพอดีเลย ว้าว4ว่าเป็นกอบเป็นโกยเลย
ไหวเหลือเกิน
อ้าว5ลูกที่5มีปัญหาครับ ตีแน่ๆครับ ตีแต้มเหมือนกันนะดูต่อครับสนามจำเป็นสนามชั่วคราวนะ ตีเส้นกันแข่งชั่วคราว ไม้แรกไก่เมืองแมนนำแล้ว 4-0 ครับนี่สู้กับอนุสรณ์ สนามแบบนี้ใครเข้าดีได้เปรียบนะฮะ ดูเหมือนจะเปลี่ยนอยู่นะครับ แต่ก็ห่างๆ สนามอย่างนี้ต้องตีถึงตัวอย่างเดียวนะครับ ดูต่อครับพี่ป๋อมเข้ามาปั้งพี่ป๋อมเปลี่ยนนะครับ drop เป็น drop เป็น คำว่า drop ก็ยากนะครับสนามแบบนี้ ทีมอนุสรณ์สถานหนึ่งนะครับกำลังจะเข้ามา โอ้ตีเต็มเม็ดเหมือนกันขนาดสนามหญ้าเป็นจังไดพี่น้อง ผมต้องเข้าใหม่อีกทีหนึ่งครับ ปั้งโอ้ยเข้าดีเข้าดีหนุนแก่นเลย อันนี้ตีไม่ถึงแก่นไม่ได้แต้มนะฮะ ไม่มีทางโดน เพราะมันเป็นสนามหญ้า โอ้ยแก่นเคลื่อนนะไม่ออกด้วยครับ ไม่ออกด้วย ห่างอย่างนี้โค้ไม่ตีละครับเขาคงจะเข้า ลูกตอนนี้ เสมอลูกนะครับในมือเหลือ3-3ลูก พี่ไก่ยังไม่ออกเหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครจะเข้าได้ดีกว่ากันโอ้ยพี่ไก่เข้าดีอะเรียบร้อยอะ ถ้าตีไม่โดน ตรงนี้เข้าดี <laughs> พี่ก็จะต้องเข้าไปอยู่ในโซนก่อนนะครับ จะคุมโซนได้ไหม โอ้ก็โซนสวยอยู่ แต่จะกล้าตีหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อเหลียลูกกล้า เดินเข้ามาอย่างนี้ตีแน่ ตีแน่เป็นแบบนี้ตีแน่ ดูนะน้องเขาจะฟาดให้ดู นั่นไง เพราะว่ามันเป็น สนามมันตียากนะถ้าไม่โดนตัวจริงไม่มีออก <laughs>
ไม่ถึงตัวหมดอากาศ
หมดโอกาสครับ ข้ามหัวอย่างเดียว
มันมีลูกคุมใบเดียวเอง
อีกไก่เหลืออะไร2ลูกนะครับ ถ้าทีมอนุสรณ์สถานหนึ่งเข้าเปลี่ยนก็มีลูกให้ตี ประมาณนั้น จะถูกไม่ถูกเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำคัญต้องให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ พี่ไก่ได้อยู่ ดูลูกเข้าครับ หัวแรกได้4เลยครับ5กันในสนาม ดูจะเก็บแต้มเพิ่มได้ไหม แว่นออกครับ
ครับสนาม 30 นะครับมัธยม2 ครับพบกับ
ไก่มาอีกลูกหนึ่ง ผมว่าได้ลูกนี้ได้จริงๆด้วยว้าได้อุ้ยไม่ได้ครับแพ้ข้างครับได้แต้มเดียว
เช็คนะครับทีมที่ 1
ครับ มาดูต่ออนุสรณ์สถานหนึ่งกับทีม ไก่เมืองแมนครับตอนนี้ ดูพี่ป๋อมจะเข้าใหม่อีกลูกหนึ่งครับ <laughs> ยังจับไม่ได้นี่ไงจับได้แล้ว เนี่ย ตอนนี้เขาจะเข้าสู้กันแล้วครับไม่ตีแล้วนะ พี่ป๋อมยังได้อยู่ครับ มันห่างที่น้องเขาไม่ตีครับ พี่เข้ามาอีกลูกหนึ่งปั้ง เกือบเปลี่ยนตียากทีเนี้ย <laughs> ดู ที่เขาจะใช้วิธีการเข้ามาคุมหรือจะตีก็เสี่ยงครับต้องยกข้ามหัวอย่างเดียวครับลูกนี้ ดูนะครับ เหตุการณ์จะเป็นเช่นใด ตัดสินใจจะตีนะครับลูกนี้
ช่องให้เดินได้2 เมตรเลยนะครับ
ดู
2 เมตรนะครับ
จะตัดสินใจตีนะครับต้องถึงเหล็กนะ อุ้ยถึงครับลูกนี้สวยมากสวยจริงๆยกถึงเหล็กลูกนี้ พี่ป๋อมเหลืออีกลูกหนึ่งจะเข้ามา ต้องอยู่ที่2นะครับถ้าจะให้ตี มาดูก่อนผมว่า เปลี่ยนตีเปลี่ยนครับ สำคัญที่เปลี่ยน เหลือ3-2ลูกนะครับ นับกับลูกในสนามลูกยังเสมอกันอยู่นะครับ ดูพี่ไก่จะตีครับหงายมือตีคนเดียวในสนาม ก็ ไม่กี่คนครับ ยังรอดขาข้าพเจ้าไปได้ลูกนี้ต้องโดนนะครับ ไม่โดนต้องช่วยคุมนะ สุดยอดครับตีลูกนี้ ไม่รู้น้องเขาจะแลกหมัดหรือเปล่า ดูนี่แลกหมัดครับแลกหมัดครับ ตายตายตาย สองพี่ไก่ก็ต้องเข้าให้ได้นะครับลูกนี้ ดูลูกเข้าพี่ไก่ครับ ต้องตัดให้ได้ด้วยนะครับได้อุ้ยหลุดได้สองแล้วครับทีมอนุสรณ์สถานหนึ่งฮะ สองอยู่
บนได้
บนได้ที่สอง
แต้มหนึ่งแล้ว
ได้แล้วหนึ่งแต้มฮะ
ได้หนึ่ง
ลูกบนยังไม่อนุมัติครับ
ก็ชนบาง
ดูนะครับจะได้กี่แต้ม
ข้างใบ
ได้แล้วหนึ่งแน่ๆครับ
กะเข้าเอง
จะชนลูกตัวนี้เข้าครับ โอ้ยลูกนี้หลุดเลย
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
นี่ครับชมต่อครับ สนามชั่วคราวครับเล่นกันแบบมิตรภาพนี่คือรุ่นทั่วไปนะครับ ดูพี่ป๋อมเข้ามั่งนะใครจะเข้าดีกว่ากันสองคนนี้ ดูครับดูพี่ป๋อมเข้ามาปั๊บ พี่ป๋อมเข้าดีกว่าครับ ลูกนี้เหมือนจะตีนะครับ ไหลมาปั้ง ไม่ถ่ายครับหวานเจี๊ยบนะ เดี๋ยวต้องเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามามาไม่เปลี่ยนครับบนยังได้อยู่ เข้าแล้วฮะ จะเข้าเปลี่ยนไหมลูกลองลูกนี้ดูนะฮะ อัพลูกนี้ห่างกว่าทุกลูกนะครับ สนามชั่วคราวนะครับสนามเข้ายาก สนามปราบเซียนนะ นี่ก็ยังหลุดเลยครับลูกนี้ต้องคุมไม่อยู่นะครับเพราะยังเสียอยู่ ลูกนี้เปลี่ยนนะครับ พี่ไก่ต้องตีแล้วครับตรงนี้ ดูนะครับจะตีโดนไหม เพราะมันเป็นสนามไม่ปกติต้องถึงลูกเท่านั้นนะ หงายมือตีคนเดียวปั้งโอ้ยเต็มเม็ด
หมดเลย
ถูกเลย ต้องเข้าเจ็บแต้มกันอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ พี่ป๋อมมา
ไม่ได้ครับ
ติดลูกข้างครับ ต้องเข้าอีกลูกหนึ่งครับ โอ้โห ไก่มีสองฮะ ตีรับสองก่อน เข้าก็สอง ดูนะครับเขาจะใช้วิธีการตีเอา
ทำไม
ตีครับ โอ้โดนด้วยฮะได้2แน่ๆแล้วต้องเข้า3ครับแบบนี้ เอาเก็บแต้มที่3ครับ3แต้มครับเป็น8-1นี่ล่มนี่ล่ม
ครับในประเภทคู่ผสมนะครับ
เข้าถึงรอบ4แล้วกัน
ในสนามแข่งขันที่ 4 นะครับ
4 ทีมเดี๋ยวจะไปถ่ายให้
เป็นการแข่งขันเพื่อจัดเป็นที่1ของสายระหว่างสจจัดต่อย1นะครับพบกับนครรังสิต1ครับสนาม4
แม่น เอาดูต่อครับ 8-1 เลยครับพี่ป๋อมยกลูกนี้มันไม่อยู่มันเด้งดึงครับ มันวิ่งมาหาฮักอ้ายพ่ายเด้งดึง เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ดูได้ครับ
ครับในประเภทคู่ผสมนะครับมีแข่งขันในสนาม8เลยนะครับกับนครรังสิตทีมที่3ครับทีมอะไรนะป้าแหลมนะ
นาละ เปลี่ยนครับ
ป้าหลามนะครับลงในการแข่งขันสนาม8นะครับ ทีมอยากเล่นนะครับพบกับ นครรังสิต 3นะครับในสนาม
โอ้ดูพี่ป๋อมจะเข้ามาดีขนาดไหนต้องดูนะครับ
9 นะครับสนาม 9ครับลงทำการแข่งขันกับนครรังสิต 3นะครับ
เข้าตัดได้ไหม ว้าวชนะเฉยเลย <laughs> เข้าดีเข้าดี วาสนามันเข้ายาก ตีก็มีโอกาสช็อตครับ ต้องอยู่ที่3ก่อนค่อยตี
นะครับทีมนครรังสิต3นะครับพบกับอยากเล่นนะครับในสนาม9นะครับ
ต้องอยู่ที่3นะครับมือตีถึงจะตีได้
ส่งมาแล้วนะครับก็อยากจะเล่น่
ไม อะ
นะครับขอให้แข่งขันที่สนาม9เลยครับ อยู่ในสายที่4นะครับมีกุ้งวินเนอร์ 2 สจจัดต่อย
เหลือ3 ลูกทำยังไงดูนะครับ
2นครรังสิต3แล้วก็อยากเล่นครับ
เกือบลากเป้ามาแล้ว กุ้งวินเนอร์
ดูนะครับ
ที่พี่อ๋อยไม่รูดเป้าขึ้นมานะ
เข้าดงโจร
เอ้ยรูดเป้าขึ้นมาสนุกละ
ตัดสินใจเข้าครับ หลุดนะ เข้ายากอยู่นะครับ
หนูมันพวกจับพลัดจับผลู
<laughs> ดูนะครับ ต้องเข้าอย่างเดียว จะเข้าดีขนาดไหน ชอบ โอ้ เปลี่ยนด้วยครับ เห็นพี่ไก่ตีแล้วทีนี้
อย่างนี้ก็จบไวเลย จบไวเลย
<laughs> ดูลูกตีนะครับ เตรียม จนป๊อกพี่ไก่ตีถึงลูกด้วย ตีถึงลูกนะแต่ค่อยจะโดนนะถ้าตีตกหน้าไม่โดนแน่นอน
ตีอยู่แล้ว ทีแรกเขาให้เราเข้า ตามไป ทำยังไงเนาะ
<laughs> ดูนะครับ จะเข้าคุมดีขนาดไหน คุมแล้วหนึ่ง หลุดเลยครับ จะดูนะครับ จะทำแต้มเพิ่มได้กี่แต้ม เหลือ2ลูก ตอนนี้ได้8ได้9ถ้าเข้าได้หมดเกมนะครับ
ไม่ต้องเดินเขาหมดเลย
ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่เกมแล้วครับเปตองหัวนี้ ดูนะครับพี่ไก่เข้ามาได้ไหม โมโน ตีรับสองต้องตีรับสองครับลูกนี้ เพราะเข้ายากนะ ดูนะครับหงายมือตีคนเดียวในสนามว้าว ไม่ได้ครับดูต่อครับคะแนน9-1นะครับ ทีมไก่เมืองแมนนำ พี่ปอมหลุดแล้วครับลูกนี้ อนุสรณ์สถานหนึ่งเข้ามา ขยับแต้มแน่เปลี่ยนครับ ปรึกษากันแล้วว่าจะเข้ายังไงดูนะครับ ซัดตั้ง อ้าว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 หลุดอีกครับ <laughs> ต้องเบากว่านี้ครับ เข้าใหม่ครับเข้าใหม่ ผลจะเป็นยังไงปิ้นพลักให้หลุด3เลยครับรอบนี้ ดูนะครับ พี่ไก่มา <laughs> ไม่มาครับมันวิ่งไปเที่ยวอะ ชุบ เปลี่ยนครับลูกนี้ดู ต้องลุ้นที่ลูกตีของทีมอนุสรณ์สถานแล้วครับ
สไลด์แล้วไม่เข้าลาย ตกตรงดินพอดี
ที่โดนลูกเป็นต่อเยอะนะครับ โดนนะ
สวัสดีครับ แข็งโป๊ก เดี๋ยวนึกเลยโอ้โหเข้าเลย
ดูพี่ไก่จะไปเข้านะครับลุง ต้องไม่หลุดนะครับ ตั้งโอ้ไม่หลุดจริงๆด้วย
แต่ได้3 แต้ม ยังไม่เอาแก่นที่ออกฮะ ได้3เลยไม่ต้องเข้าเลย
ต้องโดนก่อนครับอันดับแรกเพราะสนามตียากโอ้ตีดีด้วย ต้องเข้าเอาใหม่
บอลไรนะ เกมคาอยู่นะคาเลยอ่ะ
<laughs> 3ก็ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะครับเพราะสนามมันเข้ายากนะ
ไปช็อตได้ยังไง
ผมดู3ลูกไม่น่าจะเสียแต้มครับหมายนี้
หนึ่งแต้มนะ
หนึ่ง
เอาแค่แต้มเดียวนะ
ไอ้ไม่ได้ แพ้
รู้ที่
หลุดจับ
ครับประเภทคู่ทั่วไปนะครับสนาม
ต้องเข้าอย่างเดียว
28 จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดสินที่1ของ 3ระหว่างจ่าไนท์เมืองกาญทีเอ็กพบกับอนุสรณ์สถานทีมที่3นะครับสนาม
ลูกนี้ ได้ อนุมัติ
28 นักกีฬาลงทำการแข่งขันได้เลยครับสนาม
ลูกบอลนี่ใช่ไหมครับน่ะ
28 อนุสรณ์สถานทีมที่
ดีที่ลูกบอลใช่ไหม
3 พบกับจ่าไนท์เมืองกาญครับ
ตีลูกไหนลูกบอลนู้นนะ มันติดลูกนี้ใช่ไหม
เขาจะเลือกตีเอาครับเขาไม่เข้าอ่ะ เลือกตีครับโอ้ตีโอ้โหไม่โดนครับ ต่อครับ คะแนนไก่เมืองแมนนำ9-2พี่ปอมจะเข้ามาดีดปั้งอยู่ดีลูกนี้
นิดเดียวพี่นิดเดียวดีแล้วเดียวมา
ครับเส้นกินหมดเลย
เอามาแก้ให้ถึงเนี่ยให้ถึงเนี่ย
ดูลูกเข้าลูกนี้ไม่ถึงครับ ดูลูกเข้าลูกนี้ โอ้ยไปเที่ยวแล้วครับ แต้มตอนนี้เป็น10แล้วนะครับ หากไม่มีใครผิดพลาดนะหัวต่อหัว
ตีรับสองก็ได้
ปั๊บหลุดน้อยเดียว เปตองอาจจะเจมที่หัวนี้นะครับดูลูกในมือเป็นต่อเยอะมาก
ดูว่าคู่ล่างอย่างเดียวพอ ล่างลูกเดียว
อันนี้ใครแพ้ไปตัดล่างนะครับไว้รอตัดล่างใครชนะตัดบนยังไม่มีใครเข้ารอบตกรอบนะ อันนี้เป็น รอบแรกหัวแรกรอบแรกของรุ่นทั่วไป
เข้าดีกว่านะ
มันเป็นสนามชั่วคราวไม่ใช่สนามมาตรฐานนะ ความแม่นยำมันจะไม่มีทั้งลูกตีลูกเข้าอะ เดี๋ยวดูว่าใครจะพลาดน้อยกว่ากันประมาณนั้น ตัดสินใจตีนะครับเนี่ยไม่โดนเนี่ยครับ ถ้าตีพลาดลูกนี้หมายถึงเกมเลยเนี่ย ต้องเข้าให้เปลี่ยนนะ ได้หนึ่งละ เหลืออีกแต้มหนึ่งครับ เหลือ5ลูกผมว่า น่าจะเข้าได้สักลูกหนึ่งครับเพราะเอาอีกลูกเดียวเองครับ ป๋อมเข้ามาโอ้นี่ดีดสวยนะ เกม เป็นนั้นว่าทีมไก่เมืองแมนชนะทีมอนุสรณ์สถานไปก่อนนะครับรอบแรกนัดแรกนะ
ครับในประเภทคู่ผสมนะครับ
ทีมชนะตัดบนต่อทีมแพ้ก็รอตัดล่างนะยังไม่ได้ตกรอบครับ
ครับในประเภทคู่ผสมนะ